มาถึงช่วงสุดท้ายกับรายการชีวิตพิชิตดวงแล้วนะคะสำหรับช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าขอบพระคุณทุก เอส เอ็ม เอส ที่ส่งเข้ามาในวันนี้เลย ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของงานด้วย
งาน
ทั้งธุรกิจส่วนตัวนะคะ ทั้งงานประจำในสายสดก็เป็นธุรกิจส่วนตัว
ครับ
นะคะ ก็หลายๆคนส่งเข้ามาเยอะนะคะ แต่วันนี้มีอีเมลนะคะ ส่งเข้ามาจากคุณยุพินนะคะ เกิดวันที่ สาม พฤษภาคม ปีพศหนึ่งศูนย์นะคะ เวลาเกิดคือ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาตรงนะคะ สามทุ่มค่ะ อาจารย์เกิดวันพุธ
ครับ
ถูกไหมคะ
ครับเกิดวันพุธครับ
วันพุธนะคะ อาถามเรื่องของเอาสุขภาพร่างกายก่อนละกันนะคะ บอกว่าผ่าหลัง
ครับ
นะคะ จะกลับมาเดินได้ไหมคะ
เออดวงนี้ไม่ได้พิการเลยนะแต่ต้องค่อยๆฟื้นฟูก่อนนะครับดวงนี้ต้องใช้เวลาประมาณประมาณเดือนพฤศจิกายนก็น่าจะเดินได้แล้วครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็เหมือนจะต้องทำกายภาพอะไรอย่างนี้ร่วมด้วยนะคะ
ครับ ใช่ครับก็กายภาพเพราะว่าดวงตอนนี้ยังมีปัญหาอยู่เรื่องนี้ประมาณพฤศจิกาเนี่ยน่าจะฟื้นฟื้นแล้ว
อืม ถ้านอกจากเรื่องของหลังแล้วมีอะไรกระทบอีกไหมคะ
ครับ คือคือดวงนี้เนี่ยสิ่งที่น่าห่วงเนี่ยก็อันหนึ่งก็คือว่าโดยพื้นฐานดวงนี้เป็นคนที่เจ็บป่วยด้วยโรคที่เกี่ยวกับพวกกระดูกข้อเส้นเอ็นแต่อันนี้น่าห่วงก็คือโรคที่เกี่ยวความดันสูงโรคที่เกี่ยวระบบทางเดินของเส้นเลือดคือระบบหลอดเลือดต้องดูแลให้เป็นพิเศษแต่ว่ายังไม่เป็นตอนนี้คุณจะมีปัญหาเรื่องนี้ในปีประมาณแถวๆนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ออยู่ช่วงประมาณปีหกหก
โอ้อีกหลายปีแต่มันก็ต้องดูแลตั้งแต่วันนี้นะคะ
โดยประมาณอีกหลายปีหกปี ต้องดูแลตั้งแต่วันนี้ไงครับก็ดูแลเรื่องความดันหลอดเลือดแล้วก็ทานอาหารต้องปรับพฤติกรรมใหม่
อืม ค่ะ ค่ะสุขภาพตอนนี้ก็ไม่ค่อยแข็งแรงด้วยนะคะแต่ปลายๆปีนี่จะดีขึ้น
นะครับ ใช่ครับ ครับปลายปลายปีดีขึ้นนะครับ
นะคะ อ่า เรื่องของครอบครัวล่ะคะอาจารย์คะ
เอ่อเรื่องของครอบครัวนี่ในดวงนี้เนี่ยนะดาวครอบครัวเนี่ยอยู่สภาวะอึมครึมเหมือนว่ามีเรื่องระหองระแหงกันภายในครอบครัวมีความไม่เข้าใจกันแต่เขาบอกว่าจะเริ่มค่อยๆดีขึ้นคนในบ้านเนี่ยมีโอกาสขยับโยกย้ายกันเนี่ยนะครับผมว่าเข้าใจว่าจะย้ายกันภายในปีหน้าเนี่ยแหละแล้วทำให้ทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ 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 มีโชคลาภอะไรบ้างไหมคะช่วงนี้
เอ่อโชคลาภจะยังไม่มีจนกว่าจะสิ้นปีหกหนึ่ง
สิ้นปีหกหนึ่งอืม
หลังจากนั้น ต้องสิ้นปีก็ประมาณสักมกราหกสองอ่ะก็พอจะมีโชคเรื่อยๆก็ดีขึ้นชีวิตก็สบายขึ้น
ค่ะ เนาะ ค่ะ แต่หลักๆก็จะเป็นเรื่องของสุขภาพตอนนี้ที่จะต้องดูแลเป็นพิเศษ
ใช่ครับ
ไม่มีอะไรน่ากังวลใช่ไหมคะอาจารย์คะ
แม้ดวงนี้กำลังอยู่ในช่วงที่ค่อยๆดีขึ้นอย่างช้าๆอดทนเอาสักนิดนึง
ค่ะ อืม
นะครับดีขึ้นแล้วผมจะเตือนนิดนึงนะครับดูแลเรื่องความดันให้ดี
ค่ะ
นะครับหลอดเลือดความดันแต่และไขมันในเส้นเลือดเนี่ยดูแลให้ดีๆนะครับปีหกหกเนี่ยถ้าดูแลดีวันนี้หกหกไม่ต้องกังวลแต่ถ้าดูแลไม่ดีนะหกหกอ่ะน่ากังวล
ค่ะ เนาะ ค่ะ ดูแลวันนี้สบายวันหน้านะคะขอบพระคุณคุณยุพินด้วยและเป็นกำลังใจให้นะคะ
นะครับ ใช่ครับ
สำหรับคุณผู้ชมท่านอื่นนะคะ ก็สามารถส่งคำถามเข้ามาทางอีเมลไว้ได้เลยนะคะ ที่ miracle underscore ch at hotmail dot com นะคะ ใส่รายละเอียดเข้ามาให้ครบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวันเดือนปีเกิด เวลาเกิดนะคะ รวมถึงอาชีพนะคะ ทำอะไรอยู่ หรือว่าอยากทำอะไรวันนี้หลายท่านก็ระบุมาให้เรานะคะ
ครับ
ว่าถนัดอะไรนะคะ ทำอันนี้หรืออันนี้เป็นไปได้ไหมนะคะ อันนี้ก็จะถือว่าละเอียดแล้วอาจารย์ก็จะตอบได้ตรงจุดด้วยนะคะ หรืออีกหนึ่งช่องทางเขียนเป็นจดหมายเข้ามานะคะ ตามราย เอ่อ ที่อยู่ของรายการนะคะ ยี่สิบเจ็ดทับหนึ่ง ค่ะ หมู่ สี่ ตำบลบางม่วง อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรีนะคะ รหัสไปรษณีย์ หนึ่ หนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์ นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ เรื่องราวที่อาจารย์ได้พูดไป แน่นอนว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานอยู่แล้วนะคะ วันนี้คนถามเข้ามาเยอะ
ครับ
ทั้งเรื่องของคนทำงานประจำนะคะ แล้วก็คนที่ทำงานธุรกิจส่วนตัวนะคะ วันนี้มาในหัวข้อค้าขายให้ถูกที่ ขายของต้องเหมาะกับคน
ใช่ครับ ก็อย่างอย่างอย่างที่บอกให้ฟังว่าคนเราเนี่ยบทบาทในการทำงานคนเราอยู่ได้ด้วยการทำงานคุณแพรว่าจริงไหม
ค่ะ จริงค่ะ
ไม่มีใครไม่ทำงานแล้วอยู่ได้นะนอกจากเออเป็น
มีมรดก
มีสมบัติเจ้าคุณปู่
ใช่ค่ะ แต่แพรว่าแบบบางทีถ้าเราไม่ทำงานชีวิตเราก็จะว่างเกินไปนะคะอาจารย์เออนะคะ
<laughs> ใช่ไหมครับ ใช่ครับใช่ครับ เพราะฉะนั้นนะก็คือว่าเออผมว่าเอาเพจตรงนี้ดีกว่าเนาะเอาเพจที่เกี่ยวกับเรื่องการทำงานดีกว่าว่า
อืม ค่ะ
เออเพจที่เกี่ยวกับเรื่องสิ่งหนึ่งที่คนทำงานประจำต้องทราบไว้ไอ้ตรงนี้น่าน่าสนใจกว่า
ค่ะ สิ่งที่คนทำงานประจำต้องทราบไว้นะคะคือตอนเนี้ย
นะครับ ใช่ครับคือเพจที่สาม
อ่า เพจที่สามนะคะอาจารย์ก็เล่าให้ฟังว่าช่วงนี้มีคนที่มีปัญหาในเรื่องของงานเนี่ยมาหาเยอะ
เอาขึ้นเพจที่สามดีกว่า ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
นะคะ ว่าจะออกจากงานนะคะ ด้วยหลายสาเหตุด้วยกันนะคะ แต่ว่าสิ่งที่คนทำงานประจำเนี่ยจะต้องทราบไว้เลยนะคะ
ต้องทราบครับ
นั่นก็คือข้อที่หนึ่งนะคะ ว่าบริษัทหรือว่าธุรกิจของกิจการที่เราทำอยู่เนี่ยเขาอยู่ได้ด้วยผลกำไรนะคะ
ครับ
ไม่ใช่เงินบริจาค ดังนั้นคุณจะต้องทำกำไรทำเงินให้เข้าบริษัท
ครับ
นะคะ
นะครับและอันที่สองเนี่ยนะจำไว้ว่าเอ่อต้องรักษาความเป็นบุคคลสำคัญคุณ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อคุณมีความสามารถและมีความสามารถบริษัทเขาจะรักษาตัวคุณไว้จำไว้เลยให้แม่นๆนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการคือต้องพัฒนาตัวเองนะครับ
ใช่เขาก็จะไม่ให้คุณออก นะคะ ใช่
อันที่สามก็คือนะครับ
เมื่อความสามารถของคุณลดลงหรือว่าไม่พัฒนานะคะ คุณก็จะเสียจากข้อสองอ่ะ คุณก็จะเสียความเป็นคนสำคัญของบริษัทไป ดังนั้นเวลาที่บริษัทเกิดปัญหาจะให้พนักงานออก ก็อาจจะเป็นชื่อคุณเป็นคนแรกก็เป็นได้
ใช่ครับใช่ใช่ครับและบางทียังไม่ถึงขนาดต้องลดคนคุณก็ไปได้นะครับ
นะคะ ค่ะ
นะครับนี้ข้อสี่เนี่ยนะครับจำไว้ว่าไม่มีบุคคลใดในบริษัทที่มีความสำคัญจนบริษัทไม่สามารถหาคนแทนได้
ใช่
ต้องสำนึกให้ดีๆเรื่องนี้นะครับอย่าหยิ่งจนเกินไป
ค่ะ อ่า บางคนก็บอกว่า อุ๊ย ไม่หรอก เขาไม่เอาฉันออกหรอก เขาต้องง้อฉัน
ใช่ครับ
เพราะฉันอยู่มานาน
ใช่อย่าชะล่าใจนะครับและข้อห้านะครับ
นะคะ ค่ะ เมื่อใดที่คุณไม่สามารถพัฒนาความสามารถให้เท่าทันกับความเจริญของบริษัทหรือองค์กรของคุณเนี่ย คุณจะต้องรีบไปก่อนที่เขาจะให้คุณออก
ใช่ครับ
อืม
นะเพราะว่าจะเสียประวัติมากเลยนะครับ
<chuckles> ใช่ค่ะ
งั้นเรารู้ตัวว่าอยู่ไม่ได้ต้องรีบไปก่อนครับ
ค่ะ และข้อที่หก
แล้วหกครับ
ข้อสุดท้าย
นะครับก็คือบริษัทไม่ใช่ผู้มีพระคุณแต่คุณต้องทำงานให้คุ้มค่ากับค่าจ้างที่คุณรับมาให้เต็มที่และเมื่อมีโอกาสใหม่ๆที่ความก้าวหน้าดีกว่าเดิมเนี่ยคุณก็ต้องก้าวไป
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
คือก็ไม่ต้องอาวรณ์กับบริษัทเดิมถ้ามีความก้าวหน้ารออยู่ข้างหน้าคุณต้องไปนะครับและเรื่องสุดท้ายนะครับสำหรับคนทำงานอิสระหรือเป็นธุรกิจส่วนตัวนะครับก็เพจสุดท้าย
ค่ะ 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 ก็จะเป็นปัจจัยความสำเร็จนะคะทางธุรกิจนะคะ
สำเร็จทางธุรกิจ
อันนี้ก็ต้องดู
ก็คือมีสองข้อใหญ่
ค่ะ
ข้อแรกก็คือ เกิดจากการกระทำของตัวคุณเอง
ค่ะ
ซึ่งมีสองข้อย่อยนะคือหนึ่งต้องขยัน
แน่นอนอยู่แล้วนะคะ
นะและการขยันมีความหมายว่าต้องรักงานและรู้จักปรับปรุงพัฒนางาน
ค่ะ ค่ะ
กับข้อสองก็คือต้องฉลาด
ต้องมีปัญญา อืม
ไม่ต้องฉลาดต้องมีปัญญานะครับ
ค่ะต้องรู้จักปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลงพัฒนาอยู่เสมอนะคะ
ใช่ครับ
และที่สำคัญเลย ธุรกิจส่วนตัวเนี่ยต้องรู้จักในเรื่องของการเลือกสถานที่นะคะ
การเลือกสถานที่นะฮะ
ดูทั้งจำนวนคนที่จะมาใช้บริการ ระดับฐานะของคนที่จะมาใช้นะคะ บรรยากาศสิ่งแวดล้อม และอาชีพที่จะทำเหมาะสมกับสถานที่ตรงนั้นหรือไม่นะคะ
แล้วสุดท้ายที่อยากจะเน้นย้ำนะ
ค่ะ
คนเราจะมีความสำเร็จได้
ค่ะ
จะต้องทำในสิ่งที่เราเก่งที่สุดเท่านั้น
ค่ะ
คุณแปลว่าจริงไหม
จริงค่ะ
ถ้าทำในสิ่งที่คุณไม่ชำนาญหรือไม่เก่ง
ค่ะ อืม
คุณไม่ประสบความสำเร็จหรอกครับ
นะคะ อันนี้ก็ฝากเอาไว้คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง
นะครับ
YouTube นะคะ Miracle Channel ที วี Thailand วันนี้ชีวิตพิชิตดวงเวลาหมดลงแล้วนะคะ แพรและอาจารย์วิเชียรต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่วันอังคารหน้านะคะ สี่โมงครึ่งถึงหกโมงเย็น สวัสดีค่ะ